สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกธรรมรักษานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 80 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น และขนาดความยาว 50 เซนติเมตรจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 80 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะ นี่นะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะค่อยๆดึงไล่มาค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะนะ แบบนี้ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ1 2 3 4นะพาดข้าม4เส้นนะคะนี่ค่ะ จับพาดข้าม4เส้นมาแบบนี้ พาดข้าม4เส้นมา จับพาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นมาค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะต่อมาค่ะเราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาจะพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะค่อยๆดึงไล่มา ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะดึงไล่ทีละเส้นเลย ดึงให้กระชับเลยค่ะนี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะนี่ค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นออกมานะคะ จับริบบิ้นมาด้านนี้นะ พลิกมาด้านนี้ค่ะ ข้าม1เส้นค่ะนะคะข้ามมาเส้นนี้นะ นี่นะคะเส้นของตัวเองอยู่ตรงนี้นี่นะคะ นี่นะ เราจะข้ามรูนี้ค่ะมาสอดตรงนี้นะคะ นะบิดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดลอด3เส้นไป นะคะ นะเส้นของตัวเอง ข้ามนี่ค่ะเส้นของตัวเองอยู่เส้นนี้นะเราจะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดเส้นนี้ นะคะแล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ ค่ะบิดมาแบบนี้นะสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะดึงมานะคะ นะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดไปเก็บนะคะสอดลอด3เส้นไปแบบนี้ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะนะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะ2สีนะคะสีละ8เส้นนี้นะ เราจะเอามานะคะเราจะเอาเส้นสีครีมไว้ด้านล่างนะคะสีโรสไว้ด้านบนแบบนี้นะ จับมาแบบนี้จับปลายริบบิ้นให้ทั้งสองสีให้เสมอกันนะคะ สอดเข้าไปค่ะ นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปให้สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับขึ้นมานะคะเราจะจับริบบิ้นนะคะพับลงมาด้านนี้ แบบนี้นะคะพับลงมาแบบนี้นะ แล้วก็เอาเส้นนี้ทับไปแบบนี้ค่ะ นะคะ นะ เส้นถัดมาค่ะ ก็จับนะคะจับลงมาพับลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นนี้ทับไว้แล้วก็จับไว้นะคะเราจับเส้นพวกที่เราทับไว้ด้วยนะ เราก็จับไปแบบนี้ค่ะทับลงมาแบบนี้ ทับไว้แบบนี้ นี่ค่ะ จับนะคะพันด้านนี้พันเส้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นนี้ทับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จับวนไปเรื่อยๆแบบนี้ อย่าปล่อยให้หลุดนะคะจับไว้ก่อนนะ นี่ค่ะจับทับไปแบบนี้ ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเส้นสุดท้ายนะเราก็จับนะคะ เอาไปทั้งสองนะคะสอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เปิดริบบิ้นออกมานี่ค่ะ จับมานะคะจับมาแบบนี้นะ ดึงลงมานิดนึงนะคะจับข้างบนขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ โค้งลงมานะคะเราจะล็อกนะคะล็อกเส้นนะคะ ล็อกริบบิ้นนะไม่ให้หลุดนะคะเราจะล็อกก่อนนะ ดันลงมานี่ค่ะดึงมานี่ค่ะก็อยู่แล้วนะคะแบบนี้ เราก็ค่อยๆล็อกไปนะคะดึงลงมาก่อน โค้งขึ้นด้านบนค่ะม้วนลงมานะคะดึงล็อกมาแบบนี้ จับดึงลงมาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะในแบบนี้ นะแล้วก็เปิดออกมานะคะ เราจะจับเส้นนี้มาด้านนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะปิดเป็นกรวยแบบนี้ เราจะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ นะคะ นี่ค่ะ ทำมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยมาค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะดึงมานะ หยิบเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไปในรูนี้ก่อนนะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างค่ะ เส้นสุดท้ายนะสอดคล้องกลีบที่1นะคะแล้วก็ สอดทะลุลงไปด้านล่างนะ นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรกับริบบิ้นความยาว 50 เซนติเมตรนะคะสีละ2เส้นนะ เราจะเอาสีเขียวไว้ด้านล่างนะคะสีเหลืองไว้ด้านบนนะ เราจะจับปลายให้เสมอเพื่อที่จะสอดเข้าไปก่อนนะคะ จับปลายให้เสมอกันเพื่อที่เราจะสอดเข้าไป นะคะ แล้วเราค่อยดึงนะคะดึงให้ตรงนี้นะคะตรงนี้ให้เท่ากัน นี่ค่ะ นะคะ ให้เหลือปลายไว้แบบนี้ นะ เอาสีเหลืองก่อนนะคะทำสีเหลืองก่อนนะทำอันด้านนี้ค่ะ แล้วก็ พับลงมาแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะเดินดันมานะคะดันมาแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นะอีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำแบบนี้ค่ะพับมาด้านนี้ พับเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะก็จะได้ปีกแบบนี้ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะสอดทีละเส้นก็ได้นะคะสอดทีละเส้นกลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ นะคะพับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ เดี๋ยวเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปนะคะ นะ นี่ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีก2เส้นค่ะอีก2เส้นก็ทำเหมือนกันค่ะนี่นะคะเอาสีเขียวไว้ด้านล่างนะ ตอนสอดก็จับปลายให้เสมอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนสอดเสร็จแล้วเราค่อยไปปรับเอานะคะปรับเส้นให้เสมอตรงปลายตรงโคนนี้ค่ะ ให้เท่ากันนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ นะคะพับมาด้านนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกธรรมรักษานะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ